เอา ฮะมองสาวเหรอ ฮะ ว่าไงครับ เอา ครับครับครับโอ้ หาแม่หน่อยไหมฮะ หาแม่หน่อยไหม ไปไหม ไปไหมจะอ้อนอะไรเนี่ยอืม ส้มครับ ส้มครับ ส้มจะอ้อนอะไรครับ น่าหูเน่าแล้วนั่นน่ะโดนกัดมานั่นน่ะนั่นน่ะเออ โดนแล้วโดนแล้วน่ะหูเปื่อยแล้วอืม ส้มครับ ส้มครับ เออ อ่ะมองสาวนั่นน่ะสาวบนกำแพงนั่นน่ะเฝ้าสาวเหรอ เฝ้าสาวเหรอ ฮะ จ้ำ เออแล้วมันนอนทำไมตรงนี้อ่ะฮะไปนอนตรงนู้นไปไปลุกเร็ว เร็ว หืม เร็ว ไปข้างหลังไปเร็ว ส้ม เร็วนุ่นไปดูแม่หน่อยสิ เฝ้าสาว หืมจะขึ้นไปหาเขาเหรอบนกำแพงเหรอหืม ไปเร็วไปหาแม่หน่อยเร็วเร็ว หืม ไป เร็ว เร็ว รอนะส้มอ่ะหืม ส้มรอนะ ส้มรอนะ <laughs> ใครมาน่ะ ฮะใครมาใครมา ใครมาครับ หืม ส้มรอนะ มาโชว์ความหล่อนู่นก็มองก็ เอ้าไปไหน <laughs> ดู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 ส้มส้มไปหาแม่หน่อยเร็วไป เร็วฮะ หาแม่หน่อยเร็ว เร็ว ไปเร็ว แม่หน่อยเขี่ยหูเร็ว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 ปั่นหูเร็ว ไป ปั่นหูเนี่ยจะปั่นหูไหมฮะ ปั่นไหมหูอ่ะฮะ จ้องครับ ไปเร็ว ไปเร็ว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  อ่ะเร็ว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  โอ้ หืม หืมเร็วเร็ว เร็วมาเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เร็ว มองสาวอีกแล้วมองสาวอีกแล้ว หืมเหล่สาวเหรอเรา หืม เหล่สาว หาสาว อืมก็จะ โอ้ย โอ้ย ครับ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  กลับไปไปเร็วไป ไปไปเร็ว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  โอ้เก่งจังเลยเร็วเร็วตั้มเร็ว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  เร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้โห ดีดีดี เร็วนั่งลงนั่งลงนั่งลงเร็วโอ้เจอแม่หน่อย เจอแม่หน่อยฮะโอ้ย ฮะเจอแม่หน่อย โอ้ โอเคครับโอเคโอเคโอเคโอ้ นั่งลงสินั่งลงสิเออ เออเก่งมากเลย โอเคแล้ว โอเคแล้วไม่ต้องไปเฝ้าสาวหืม โอเค โอเค โอเคอาจำ อาจำโอ้ ครับหืม โอเคยัง ฮะโอ้โห เด็กชายจ้องเอ๊ะ เด็กชายจ้องอ้อนไงพี่เรียกมาจากตรงโน้นวิ่งมานี่เลย เอออ้อนอ้อนอ้อน อ้อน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  ฮะว่างมันยัง น้ำตาปิบๆอ่ะ ฮะ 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 โอเคยังส้ม โอเคยังครับโอ้โห ดูท่าดูท่า ฮะ โอเคโอเคโอเคอืมโอเคครับโอเคครับอืม โอเคครับอ้อนเหลือเกินอืม อืมดูดูทำตา เคลิ้ม โอเค <laughs> เอามือออกก็มองอีกฮะโอเคยัง โอเคยัง อืม อาจารย์ โอเค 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 ครับผม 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 ฮะมีอะไรมีอะไรหืมมีอะไรอยู่ตรงนั้น หืมมีอะไรครับเอามีอะไรอีกมีอะไรอีกเอาหาอะไรน่ะ หืม อ๋อตะปูเออไม่ใช่ตะปูอะไรเศษไม้กินได้เหรอส้มหืม กินได้เหรอ เออหืมหืมอ้อนอ้อนอ้อนเอาเข้าไป โอเคยัง หืม โอเคนะ